I look at you and it's easy to see.
วันนี้ เราจะมา รีวิวหนังสือ
You are that someone I've been trying to meet.
จินดา ที่ ซื้อมาให้ บี แอลเดี๋ยวกดปุ่มเลยลูก
I got your number, won't you pick up the phone?
หนังสือหน้าตาจินดา
Don't leave me hanging on the dial tone.
นี่ครับ
Think back to the night that we met.
อ๋อน้องเบียวเกิด แล้วเกิดแล้วลูก นี่เกิดตรงนี้ แล้วก็
You dripping wet.
อ๋อไม่ลา ก่อนเลยลูก
Nervous when I speak, so I trip on my tongue.
เอาเร็ว
Never thinking you would be my number one.
นี่เดี๋ยวลูกอย่าเพิ่งปิดพ่อเปิดก่อน ได้อะ
Nervous when I speak, so I trip on my tongue.
ไหนเร็ว เอาเรามาเรียนกันก่อน เรียนกอไข่นะครับกอไข่กอไข่
ลาก่อน
เย็ดครบ
ลาก่อน กอไก่ ขอไข่ ขอขวด And we drive to the beach.
คอควาย
The sun was setting, it was just you and me.
ควาย
Wind in my hair and the sand in my shoes.
คอคน คอระฆังลาก่อน
Could've chosen anyone, but I choose you.
เฮ้ย เธอปิดนะ เธอปิดข้องปอ
In your car,
ปอกำลังจะสอนหนังสือเธออยู่หรือเปล่า
stopping us, 'cause we own this town. Never knew I could have such fun.
นี่เรามาเรียนผลไม้กัน
Be my number one.
นี่ผลไม้
สาลี่ ลูกพีช
กล้วย
ก่อน
Nervous when I speak, so I trip on my tongue.
อะไรอ่ะเธอ ขี้เกียจเรียนเหรอลูกสาวขี้เกียจเรียนเหรอ เอา ถ้าขยันเรียนก็ เอา เดี๋ยว เรามาเรียนพยัญชนะ เดี๋ยวเธอน้อยอ่ะ ไม่รู้กวางเบอร์
Jump in your car and we drive to the
เอาเปิดไป
ลาก่อน
beach. The sun was setting, it was just you and me.
อืมมีผลไม้เห็นไหมผลไม้
And in my shoes. Could've chosen anyone, but I
นี่มี ฟักทองไหนอ่ะ อ๋อมั่วกันแล้วมั่วเปล่าอ่ะ กวางคนมั่งเลยลูก คือข้าวปอ เด็ก ลูกปอก็ดีไหม เดี๋ยวเห็นลูกเพื่อนก็ใส่ ต้องเอาแดง
I look at you and it's easy to see.
วิ่งนี่ ซึ่งปอ เห็นเลย ซึ่งปอว่ะ
You are that someone I've been trying to meet.
ลูกปอครับ ลูก เพื่อนใส่ต้อง
I got your number, won't you pick up the phone?
ได้ลูกปอ ก็ต้องใส่ได้ นี่ปอเตรียมมาแล้ว
Don't leave me hanging on the dial tone. Think back to the night that we met.
นี่ลูกปอต้องใส่
Jumping in the pool, talk to you, dripping wet.
ได้ เห็นไหม เตรียมมา แล้ว ลูก
Nervous when I speak, so I trip on my tongue.
เงงก็ลูก อย่างเงงต้องใส่ได้ก่อน
Never thinking you would be my number one.
น้ำมูกพุทธังน้ำมูกพุทธัง เปี้ยง
Nervous when I speak, so I trip on my tongue. Never